สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบเสียงก่อนไปเล่นในค่ำคืนนี้นะผม ระหว่าง Kingdo รุ่น Artist Classic ธรรมดาครับผม แล้วก็ใบนี้ Aisen คนทดสอบคือไอสัตว์นะครับผม รุ่น Rock 19 นิ้วเท่ากันนะฮะ ลองฟังดูนะฮะ พอก่อนนะครับจะโดนด่า